ท่านหญิง โรงเลี้ยงสัตว์โรงที่ห้า ประตูเปิดอยู่ค่ะ ว่าไงนะ รีบหนีเร็วค่ะ ถ้าเป็นโรงที่ห้าก็ใกล้ที่นี่มากเลยนะ ด้านนอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วคาซิตล่ะ สามสิบนาทีก่อน
ไอ้เวรพวกนี้ มันซัดยาเบื่อหนูเข้าไปหรือไง ไอ้บ้าดีออนสั่งให้มา ก็เลยคลานมาถึงที่นี่เงียบๆ ว่างั้น ไอ้งั่งนี่ ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายแถมยังมาทำฉันหงุดหงิดอีก ถ้านี่มันเป็นแผนของไอ้ดีออนแกเองก็เลยไม่เป็นท่าแน่ไม่รู้หรือไง เฮ้ย ลุกขึ้นแล้วไปถามพี่ซานามาให้ชัดๆเดี๋ยวนี้ ว่าได้สั่งให้พาตัวไอ้นี่ไปปาร์ตี้น้ำชาหน้าขยะแขยงนั่นจริงไหม แม่ง เอ้ย ฉันน่าจะทุบมันเบามือกว่า รอยพวกนั้น เฮ้ย ไอ้เวครามมาตรงนี้สิ ตลกแฮะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องทำตามคำสั่งนายนะ โอ้โอ ดูไอ้เวนนี่สิ ฉันส่งแกไปสบายได้ในหมัดเดียวเลยนะ แต่แกดันเมินความหวังดีของฉันซะแล้ว เฮ้อ ช่างแม่ง ไอ้เวนสีครามขัดขืนรุนแรง จนพวกคนใช้คว้าโซ่มันไว้ไม่ทัน ไม่เกรงกลัวอะไรสักนิด ฉันยืนมองอยู่ทนโทษยังกล้าหนีไปอีกเหรอ เห็นว่าร็อกซาน่าดูแลฉันอยู่เลย ไม่กล้าแตะต้องฉันตามอำเภอใจ ทีนี้เลยทำให้ฉันกลายเป็นคนหลบหนีว่างั้น ในอากริเช่ไม่มีมนุษย์คนไหนสติปกติสักคนเลยสินะ ทว่า นั่นก็ไม่ใช่สถานการณ์เลวร้ายเท่าไหร่นัก ไอ้เด็กนี่ คงไม่คิดว่าฉันจะหนีจากเงื้อมมือของตัวเองได้ พวกหมาบ้าที่ไม่เชื่อฟังแล้วคิดหนี นายพรานสั่งสอนมันยังไงเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเอง รวมถึงที่ก่อเรื่องตอนนี้ด้วย นั่นก็ทำไปเพื่อหาเหตุผลที่จะโจมตีฉัน แน่นอนว่า นายพรานคนนั้นจะจับหมาได้หรือว่าจะถูกกัดเสียเอง รอดูก็น่าจะรู้ ไอ้บ้าเอ้ย ทางนู้นทีทางนี้ทีหลบเก่งอย่างกับหนู สู้ให้เต็มที่สิวะ จับได้เมื่อไหร่ฉันจะฆ่าแกทิ้งแน่ อย่าวิ่งหนีเหมือนหมาหางจุกตูด ทำแบบนี้ นี่แก โธ่เว้ย แค่เครื่องพัฒนาการระดับหนึ่งยังเล่นเอาขนาดนี้เลยเหรอ ใจเย็น เราต้องใจเย็นๆ ไหนบอกขี้เกียจ แต่วิ่งไล่เห่าเหมือนลูกหมาเลยนะ นายเองก็อย่าทำตัวน่ารำคาญใส่หัวไปซะ แม่งเอ๋ย นึกว่าจะจัดการมันได้ง่ายๆ ที่ไหนได้มันคล่องแคล่วกว่าที่คิดซะอีก ต้องเล่นงานมันยังไงดีนะ จริงด้วย ถ้าทำแบบนี้แกยังจะแซงทำเป็นเก่งต่อไปได้อยู่ไหม มาดูกัน คุณชายเจเรมี่ จะทำอะไรครับ จะอะไรล่ะ นาย ถึงเวลาให้อาหารสัตว์ปีศาจพอดี ฉันเลยกะว่าจะทำงานตัวเองสักหน่อย ช้า ช่วยด้วย ค่ะ ขอบ คุณ ขอบคุณ ขอบคุณงั้นเหรอ ฉันเนี่ยนะ เรื่องอะไรกัน เพราะคนที่ถูกลากตัวมาเป็นของเล่นอย่างฉัน ช่วยชีวิตเอาไว้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องช่วยเหลือคนของคฤหาสน์นี้ที่ลักพาตัวฉันมาขังไว้ แต่ถึงอย่างนั้น ก็ไม่มีเหตุผลอะไร ที่ฉันต้องหันหลังทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาว เมื่อเห็นคนกำลังจะตายตรงหน้า ว้าว ไอ้แมลงสาบตอนนี้ยังอยู่รอดปลอดภัยอีกเหรอเนี่ย เครื่องพัฒนาการแกคุณภาพห่วยแตกหรือไง เผชิญหน้ากับสัตว์ปีศาจเยอะขนาดนี้ ทำไมถึงยังสภาพปกติดีอยู่อีกล่ะ เจเรมี่ อากริเช่ อ้อ ยังไงก็เถอะ ดีแล้วแหละนะ เมื่อกี้ฉันขาดสติไปหน่อย ถ้าแกตายเพราะฉันคงจะลำบากน่าดู พล่ามบ้าอะไร ใครมันเป็นคนปล่อยสัตว์ปีศาจพวกนี้ แล้วก่อกวนเรื่องให้ฉันฮะ ก็ถึงบอกไง ว่าเป็นของเล่นก็ทำตัวให้สมกับเป็นของเล่นหน่อย น่าจะรอเงียบๆในห้องไปสิ นี่มันเรื่องวุ่นวายอะไรกัน พาหมามาเดินเล่นหรือไง แต่จะว่าอย่างนั้นมันก็ดูยิ่งใหญ่เป็นหน่อยนะ ระหว่างที่ไม่ได้เจอกันดูเหมือนน้องชายฉันจะมีงานอดิเรกใหม่สินะ